สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนเพลงที่อยู่ทางแฟนเพจทางแฟนทีวีนะคะแฟนเพจ
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะคะ
แฟนเพจแฟนทีวีเนาะ
ค่ะพวกเรามารวมตัวกัน3คนวันนี้ไม่มีอะไรค่ะมีแต่ความฮานะคะ
ครับ
<laughs> มีคำถามพิเศษเด้
คำถามพิเศษว่าไง
ว่า
คำถามพิเศษว่า
จ๋า
ถ้าถูกหวยรางวัลที่1
โอ้ยเหมาะกับดอกอ้อมาก
จะทำอะไรเป็นอย่างแรกเขาบอกวางสิสำหรับการตองเสียยังเป็นอย่างแรก
อันดับแรกเลยนะ
อันดับแรก
หนูเอาเงินให้แม่ก่อน
คิดเหมือนพี่เลยอะ
ใช่
เดี๋ยวพูดจริงไหมเนี่ย
เอาพูดจริงสิ
ว่าดูหน้าตาไม่จริงใจเลยนะ
เอาจริงๆนะคือบอกว่าในความรู้สึกของหนูหนูตั้งใจไว้แล้วว่า
คือตั้งใจนางบอกคือหนูจะช้อปปิ้ง
นี่ถามหนูหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวขอโทษพี่ว่านะ
เออ
สายตาหนูบอกว่าจะไปช้อปปิ้งแต่เขาพูดบอกว่าจะไปให้แม่เพราะมันตรงกันข้าม
ไม่จริงไม่จริงอันนี้เรื่องจริงเลยแบบว่าถ้าหนูถูกรางวัลที่หนึ่งนะเอาง่ายว่ามูลค่า
มองกล้องมองกล้อง
มองกล้องค่ะ
นะ
ก็ถ้าหนูถูกรางวัลที่หนึ่งอันดับแรกคือจริงๆแม่อยากได้ของแล้วก็เอาตังค์ให้แม่หนึ่งก้อนแล้วซื้อของให้แม่ที่แม่อยากได้โอเคเพราะแม่ชอบทำบุญอยากจะซื้อรถให้แม่เพราะแม่อยากมีรถส่วนตัวเองเป็นชื่อเขาเลย
เดี๋ยวทำไมแม่ไม่เล่าให้พี่ฟังเนี่ย
ก็แม่ แม่เล่าให้หนูฟัง
แม่ขับเป็นเหรอ
อ๋อความหมายของน้องคืออยากออกรถให้แม่เผื่อ่แม่จะได้ไปทำบุญตรงนู้นตรงนี้ด้วยความสะดวก
ไม่คือ เขาอยาก ให้แม ใช่แล้วก็แล้ว มีคนขับรถส่วนตัวให้แม่ด้วยแล้วเขาอยากพาไปไหนก็ไปเขาอยากทำบุญจริงๆอันนี้เขาพูดกับหนูตลอดเวลาเลย
อืม อยากมีรถ
ใช่
สตามึงมาเป็น
พาไป
ใช่
ทำบุญ
พยานให้กูสิ
เขาบอกว่าเขาอยากซื้อเขาอยากได้รถเขาบอกว่าแม่อยากได้รถไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวหนูมีตังค์สักก้อนต่อให้ไม่ถูกหวยจริงๆเราเป็นคนไม่เล่นหวยอยู่แล้วเราก็คิดว่าถ้าเรามีเงินเราก็จะซื้อให้เขาแล้วก็อันดับที่สองเราก็จะให้พี่สาว
จ้ะ พี่ว่าคงไม่ถูกหรอก
พูดดีๆสิ
อืม
ก็แบบว่า
ก็ไม่ซื้อหวยมันจะถูกได้ยังไง
ก็แบบว่าอยาก
เกิดมาเคยซื้อไหม
ไม่เล่นการพนันเลยค่ะแล้วก็
ดีมากเลยน่ารัก
ก็อยากให้พี่สาวเพราะว่าอยากให้เขาแบบหมดหนี้หมดสิน
หมดหนี้หมดสิน
<laughs> ไม่หรอกภาระเขาเยอะไง
อันนี้อันนี้อันนี้
พรตอนนี้ออกสื่อไม่ต้องบอกความจริงก็ได
อัน
อ้าวเหรอ้ขอโทษลืม
อันนี้เป็นเคสของอันนี้คือความคิด
ใช่ความคิดของเรา
ของ ส่วนของพี่นะ
ค่ะ
ส่วนของพี่นี่ก็คืออยากดูแลครอบครัวพ่อแม่นี่แหละลูกหลานที่
ทุกมือนี่บ่ได้ดูบ่
ก็ดูแต่ว่าอันนี้มันเคสถูกลอตเตอรี่ไงเราก็ดูตามแรง
ใช่ 30 ล้านอะไรอย่างงี้เนาะ
ตอนนี้คือเราดูตามแรงที่เราจะดูแลได้เราทำงานใช่ไหมแต่ถูกลอตเตอรี่20-30
ค่ะ
ล้านนี่คืออยากดูแลครอบครัว
ค่ะ
เดี๋ยว
อยากให้เขามีความสุข
มันกินยาผิดซองหรือเปล่าพี่
เดี๋ยว พี่ว่าสองคนนี่พูดมาไม่จากใจเลยกูแนมเบิ่งนี่
พี่หนูพูดจากใจดูสายตาหนูสิแต่พี่อ้อดู
เหรอ
มีใครไม่รักครอบครัวแสดงว่าตัวเองไม่รักครอบครัวนะนี่
เออ
ก็เลยคิดได้จริงๆแล้วคือ อยากให้ครอบครัวมีความสุขแล้วก็อยากได้เงิน เงินอีกก้อนหนึ่งจะไปทำบุญคนที่คือที่เขาด้อยโอกาสอะไรก็แล้วแต่อย่าง อ่า อะไรนะไอ้บ้านพักคนชรา
ใช่หนูอยากไปมาก
อย่างเช่นเกี่ยวกับสายตา
อ่าฮะ
หรือว่าลูกกำพร้าอะไรก็แล้วแต่
ก็อยากทำเนาะ
ใช่คืออยากทำเพราะว่า
ใช่
อันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่า
ใช่ใช่
ได้คือเราไม่ได้บุญไงแล้วก็ส่วนถ้าเกี่ยวกับเรื่องพระนี่คืออยากไปทำบุญเกี่ยวกับที่วัดกันดารที่สุดวัดที่เจริญแล้วจะไม่เข้า
อ๋อไปสร้างอย่างนี้เหรอคะไปช่วยมาบูรณะอะไรอย่างนี้อ๋อ
ครับใช่ใช่อย่างห้องน้ำไม่ค่อยดีอย่างห้องน้ำไม่ค่อยดีก็อยากไปสร้างวัดที่กันดารอะไรเงี้ย
งั้น เฮาบ้านข่อยกันดารกันดารบ้านข่อย
ให้พี่ถูกสิพี่ไปจริงๆรางวัลที่หนึ่งมาเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้น
อ้าว
เดี๋ยว ย่านบ่ได้นำเขาอยู่ดีใจหลายยำกินหมด
โอ้ยเอาแล้วถามพี่ดอกอ้อดอกอ้ออยากทำอะไร
แล้วดอกอ้อล่ะ
ถึงแล้วบ่
อยาก
เอาถึงแล้ว3
ก็คือ
ชั่วโมงบ๊ายบายบ๊าย
อยากซื้ออยาก
โอเคถ้า
บาย
ถ้าเป็นดอกอ้อเนี่ยพี่เราให้
สมมติ เอาเดาสิ
อ่าเดาอ่าเดาสิพี่เคย
ถ้าถูกมาจากซื้อเครื่องบินแล้วบินไปอเมริกาตลอดไม่ต้อง โอเคไหม
บ่พอ
บ่พอ
ถือเลขรางวัลที่หนึ่งนี่
100 ล้านนั่นสิก็ได้อยู่ได้ล่ะ
มันบ่ลอยได้รางวัลที่หนึ่ง30 ล้านนึงได้ล่ะโอ้ 3 ล้านเด้
เอาถ้าเกิดคุณได้หลายๆใบล่ะ รอนชุดอ่ะ
บ่ล้านเดียวข่อยบ่เคยซื้อใบหลายใบข่อยซื้อใบเดียว
โอ้ยปวดหัวมาก
อ่ะถ้าเป็นตัวดอกอ้อเองนะคะถ้าสมมติถูกรางวัลลอตเตอรี่เนาะก็จะแบ่งเงินเป็น3ส่วน
ไงต่อ อืม อืม
เขาให้เอาส่วนแรกก่อน
ถ้าสมมุติ ไม่คือสมมุติว่า100อ่ะสมมติว่า1 ล้าน
อืม
หรือเอา1 ล้านอ่ะ1 ล้านคือ66 6ก่อนจะฮอด1 ล้านนี่เท่าไหร่จักแสนนะ
6 5 แสนไง
1 ล้าน6 แสน 6 แสนก็สิออกจะแบ่งเป็น3ส่วน
โอ้
ก็
คือ
หัว
ฟังเอา 100 ซ้ำมันหลายผลก็คือบ่ถึง
900,000 ไง
เงินเยอะคิดไม่ได้เอางี้เอาง่ายๆสมมติพี่ได้3 ล้านหนูจะสมมติให้นะ
บ่นั่งเอาสิซะเอา100สมมุติ100ถ้าบอก1 ล้านมันหลายผลพี่คิดบ่ถึง เอาความเข้าใจของพี่นะ
อ่าอ่า
อ่ะสมมติว่าถือ1 ล้านรางวัลนะให้คิดเอาเองเรื่องเงิน1 ล้านเจ้าแต่ว่าข่อยเอาสิเอา100สมมติมีเงิน100เนี่ย40
อืม
บาทข่อยสิเก็บ
ค่ะ
อืม60 บาท
60 บาทเนี่ยอีก30 บาทข่อยจะเอาไปลงทุน
อืมแล้วอีก30
ทำอะไรสักอย่างเพื่อจะเป็นเหมือนเมล็ดพืชพันธุ์ที่จะไปลงทุนทำโน่นทำนี่ทำธุรกิจและอีก30
อืม
บาทเนี่ย ค่อยจะไปจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าน้ำมันค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์
เขารู้กันทั้งประเทศตอนเนี้ย
อย่างนี้เลย
แสดงป้าอ้อเงิน100
ฮะ
บาทไม่ได้ทำบุญเลยนะ
ไม่ทำบุญหรอกเอากระเป๋ามันหมด
ใครบอก เดี๋ยวก็ทำอยู่นี่ไงอยู่ใน
<laughs> ธุรกิจหมดเลย
ไม่แต่ถ้าส่วนตัวหนูนะถ้ามี100อย่างพี่อ้อจริงๆอันดับแรกหนูตั้งใจจริงๆเอาซื้อรถให้แม่แล้วก็เอาเงินให้แม่ก้อนหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เหลือหนูจะพาไปครอบครัวไปเที่ยวเพราะว่าหนูคิดว่าคนเราอะเงินทองกองของนอกกายเพราะฉะนั้นเราหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ความสุขที่มีให้กันอะ
นี้เนี่ย พร
รอยยิ้มมีให้กันอะมันน้อย
เดี๋ยว
ค่ะ
เงินทองของนอกกายก็จริงแต่มื้อนึงถ้าป่วยขึ้นมาบ่มีเงินจ่ายหมอเขาก็บ่รักษา
อันนี้มาโต้วาทีนะคะไม่ได้
แล้วมี
โอ๊ยผ่านไปแล้ว
อีก ยังไงก็
โอเคขอบคุณมากเลยค่
จ้ะ
ครับรักแฟนๆนะคร
ะ ขอบคุณ
สั
บ
ค่ะสวัสดีค่
วัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ